จ้า เสียวบ่ได้เอาบ่เอารางวัลที่หนึ่งน้ำเพิ่นบ่นั่นน่ะกุ้มนั่นน่ะ เอาแล้วบ่หยิบไว้แล้วบ่ มันเย็นนี่เปียกมอนยอดไปอยู่หันเปียกหมด เบิ่งเด้อพี่น้องคอยได้รางวัลที่หนึ่งหมดทุกคนเด้ออยู่นี่ พูดอาจารย์นอตตีว่าผู้ใดอยากได้ให้ฟ้อนเด้เพิ่นว่า มื้อนี้แหมขบวนแห่นี่แหม เพิ่นว่าปู่เพิ่นมักปู่เพิ่นมักฟ้อนเด้ ขบวนแห่มาฮอดเพิ่นสิแก้บนนั่นน่ะ
แก้บนอยู่หน้าตำหนัก
ฟ้อนหมดทุกคนเด้อสิเป็นผู้เอาคลิป สิเป็นผู้เอาคลิปดอกแต่ว่ากัน
ไปตั้งอยู่ไสล่ะหน้าอำเภอบ่แห่มาจากหน้า
ถ้าเฮาไปบ่ไหวเพิ่นก็ให้เฮาถ่าอยู่หน้า ก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นก็สิขี่รถเขา
ป๊าดพี่น้องแล้วเนี่ย
เจ้าได้10 บาทก็ได้5 บาท
5 บาทมันก็ดีก็บ่ถือก็ย้าย
งวดนี้ล่ะสิได้หลาย งวดนี้ล่ะสิได้หลายพี่น้อง มื้อนี้เล่าของอาจารย์น็อตตี้รูดวิ่ง3นะพี่น้องนะทางไลฟ์สดนะจ๊ะเด้อรูดวิ่ง3เม็ดเดียวค่ะตัวเน้นๆก็คือ39นะจ๊ะพี่น้องคะ ลาวค่ะรูดวิ่ง3ซื้อหยังก็ได้ก็ให้ติด3ว่าซั่นแล้วว่า
ให้ติด3
ฮานอย8เพิ่นให้รูด3วิ่ง3ตัวเน้นคือ93 53เดี๋ยวเบิ่งในคลิปเอา
93
จื่อบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าฉีกออกไปเหรอ
มันยิ้มมาว่าหนัก ก็จะถึง
อยู่ตรงนี้อ่ะ
โล่งๆก่อนเลยโล่งๆตรงนี้
เอาพี่น้อง FC เอ้ยพุ่นน่ะโตจะแม่นโพดแม่นโพ บ่ฮะ เล่าบ่ เดี๋ยวจังเอา
เดี๋ยวค่อยกินค่อยกินเดี๋ยวใจเย็นๆใกล้แล้วใกล้ถึงเราแล้ว
อ้าย อยู่น้ำพอเฮฮาเด้อ อยู่น้ำพอเฮฮา บ่บอกกันอ้ายอะไรอัน แล้วถามเล่าไหม
เน็ตกับบ่มีสัญญาณ
ไลฟ์สดค่ะพี่น้องทางไลฟ์สดเนาะจ้ะเนาะรูดวิ่ง3ลาวพัฒนาของอาจารย์น็อตตี้นะคะ รูดวิ่ง3เม็ดเดียวค่ะตัวเจาะก็คือ35โอ๊ยตาย35 39 ข่อย ขาอ่อนวัดเราข่อยเมื่อย35 39แต่ว่าตัวเน้นๆของเพิ่นคือเม็ดเดียวคือ39ค่ะ38 35 39 โอ้คนหลายค่ะ ข่อยว่าบ่ได้เมื่อง่ายเด้อมื้อนี้เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ฮะ ลาวบ่ค่ะ รูด3ค่ะรูดวิ่ง3ฮานอยรูดวิ่ง8ลาวพัฒนารูดวิ่ง3ค่ะ ตัวเจาะของเพิ่นก็คือ38 35 39ตัววงกลมก็คือ39อีกตัวหนึ่งมัน3หยังพูดเจ๊ตู่จำบ่ได้
ว่า98มัน
จ้ากับสิแม่นอยู่ที่จำบ่ได้ตัวหนึ่ง
มันจะลงทางก่อน
มันนั่นเข้าเจ้าฉีกเข้าเจ้าฉีกออกไป
ไม่พอประมูลของเจ้า
โอ้ยมาเบิ่งคนเด้อพี่น้องไหลเอาบัดที่นี่ โอ้ยคุณน่ะ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ยังบ่ได้ครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นฉีกไปแล้ว เขียนไว้นะเขียนให้เพิ่นนำนะ พี่น้องเพิ่น ให้เพิ่นถ่ายรูปเอา ลงแล้วบ่ โอ้เขียนเอาไหม เด้อค่ะเด้อพี่น้อง คนเยอะมากเลยจ้ะ
ไม่เฮ็ดแท้ๆแล้ว